วันนี้ที่ศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง มอบโล่แก่บุคลากรผู้เกษียณอายุ ประจำปี 2565 ซึ่งประจำการที่ฝ่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์แปรรูปกรุงเทพ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการอุทิศตัวทำงานสนองตามพระบรมราโชบาย ร่วมสร้างความสำเร็จแก่มูลนิธิโครงการหลวงมาอย่างยาวนาน จนบรรลุผลตามพระราชประสงค์ ในการช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก ในการนี้ได้ตรวจเยี่ยมการก่อสร้างอาคารศูนย์เรียนรู้การพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืนตามแนวพระราชดำริ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์ผลิตผลโครงการหลวง ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยโครงการหลวงวางเป้าหมายให้เป็นสถานที่ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่ได้มาตรฐาน แก่นิสิต นักศึกษา และผู้สนใจทั่วไป รวมทั้งเป็นสถานที่รวมในการจำหน่ายผลผลิต ผลิตภัณฑ์โครงการหลวงทุกชนิด ซึ่งจะเปิดทำการในต้นปี 2566 จากนั้นองคมนตรีได้เดินทางไปยังห้องประชุมกำพลอดุลวิทย์ อาคารสารนิเทศ 50 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมประชุมสรุปผลการจัดงานโครงการหลวง 53 ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ 4 ถึง 14 สิงหาคม 2565 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เป็นครั้งที่ 39 ของการจัดงานที่กรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิด The Infinite Blooms น้ำพระทัยไม่มีสิ้นสุด เพื่อร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจ ช่วยหมุนเวียนรายได้ให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง หลังจากการระบาดของโรคโควิด-19 พร้อมทั้งสนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึงผลิตภัณฑ์งานหัตถกรรม อาหาร เครื่องดื่มจากโครงการหลวง และโครงการส่วนพระองค์ต่างๆ ในปีนี้มีประชาชนเข้าร่วมงาน 430,000 คน เพิ่มขึ้นจากปี 2563 ร้อยละ 6.95 และพบว่ามีการสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น โดยประชาชนให้ความสนใจผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพ และให้ความเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้าโครงการหลวง ที่มุ่งพัฒนาระบบการจัดการคุณภาพผลผลิต พัฒนาช่องทางการจำหน่าย ให้ส่งถึงประชาชนได้อย่างเหมาะสม รวดเร็ว โดยยังคงไว้ซึ่งคุณภาพ ความสด สะอาด และปลอดภัย โดยตลอด 53 ปี โครงการหลวงสร้างผลงานวิจัยและส่งเสริมอาชีพเกษตรบนพื้นที่สูง มีผลผลิตกว่า 500 ชนิด ซึ่งการจัดงานจะช่วยกระจายผลผลิตไปสู่ผู้บริโภค และได้เตรียมจัดกิจกรรมในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา และวาระครบ 55 ปี ของโครงการหลวงในปี 2567 ด้วย